สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระ โดยผมอุ้มรามอินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ วันนี้ สาย ชาวฝั่งธนบุรีนะครับ ก็ต้องรู้จักแน่นอนนะครับเนี่ย เหรียญนี้นะครับเป็นหนึ่ง ใน 10 เหรียญเกจินะครับ ที่มีมูลค่าแพงที่สุดนะครับนั่นก็คือ พระ ไปนะครับ วัดกำแพงนะครับ ก็ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ จะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับก็สร้างเป็นที่ระลึก เมื่อเนี่ยครับพระป่ายเนี่ยอายุ75นะครับ เมื่อพ.ศ. 2400นะครับ78เนี่ยนะฮะ ก็ ตัวนี้นะครับ ตอนช่วงพ.ศ. นั้นนะครับก็จะมีสร้างด้วยกันทั้งหมด2พิมพ์นะครับก็จะมีจอบใหญ่นี่นะครับแล้วก็จะเป็นรูปไข่นะครับเหมือนกลมๆรูปไข่นะฮะ ส่วนจอบใหญ่เนี่ยนะครับก็จะแบ่ง เป็น2เนื้อด้วยกันนะครับก็คือเนื้อ ฝาบาททองคำเนี่ยนะครับ ที่เหมือนทองเหลืองนะครับแต่เป็นทองคำโบราณนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ วันนี้ที่ผมดูก็จะเหมือนจะผสมเงินเข้าไปนะครับ เป็นฝาบาทที่มีผสมเงินก็คล้ายๆกับเนื้อฝาบาททองคำของกลวยนะฮะ แต่ เหมือนกับทองคำตรงเงินตรงนี้ จะมากกว่านะฮะ ก็ ของผมเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเนื้อฝาบาททองคำเนี่ยนะครับ ของเหรียญ พระปลายเนี่ยนะครับ ก็ ผมหาของแท้ยังไม่เจอนะครับมีขององค์ผมองค์เดียวนอกนั้นที่เห็นก็จะเป็นของปลอมนะครับ หรือเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือจอบใหญ่จะอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น อีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นเนื้อทองพวกเนื้อทองแดงนะครับ จะเป็นเนื้อของเป็นพิมพ์ของชาวบ้านนะครับ ตามข้อมูลนะครับตามตำรานะฮะ ก็คือจริงๆอ่ะหายากนะครับ อย่ามาดูว่าทำไมผมถึง คิดว่าของผมเนี่ยของจริงนะครับอย่ามาส่องกันดูแล้วกันนะฮะผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนพี่ซื้อเนี่ยก็มีอุปกรณ์แค่นี้นะครับกล้อง กับตานะครับ ก็มาดู texture มันนะครับ วันนี้เราต้องระวังนะครับระวัง เราจะดู texture แบบว่า โดยรวมอ่ะผิวพื้นผิวภูเขาอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเซียนอ่ะ ก็พลาดตรงนี้ไปนะครับ เราต้องดู texture ละเอียดนะครับเนี่ยพื้นผิวละเอียดจริงๆคือพื้นผิวอ่ะมันจะไม่มีเรียบนะครับไอพระอายุเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับ พระเงินพิมพ์นิยมนะครับ ก็สร้างพอๆกันนะครับก็ texture เนี่ยนะฮะ มันควรจะพอๆกันเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูพวก texture ใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือมันจะเกิดจาก การเอาดินขี้ควายนะครับหรือดินที่มีทรายมีอะไรอย่างเงี้ย มาอุดร่องมาโปะ หุ่นเทียนนะครับมันจะเกิด เป็นหลุมทรายหลุมอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นยังไม่พอ ก็ลองไปสังเกต พระเงินฟ้าคำรณนะครับเนี่ยที่สร้างพ.ศ. 2530 กว่าเนี่ยนะฮะแต่แบบ หลุมบ่อเนี่ยเยอะนะครับจะเกิดจากดินปนทรายดินขี้ควายเนี่ยนะครับที่มีเม็ดทรายมีอะไรเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ก็เลย ดูเก่า กว่า พิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมที่สร้างมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยอยากให้ดูนะครับ นี่มันต้องแบบนี้นะครับเนี่ย คือมันจะไม่พุนมากนะครับคืออายุมันจะประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะให้เห็น เนี่ยนะฮะเราต้องจำเอาไว้นะ แล้วก็ ตำหนินะครับ ตำหนิของผมเนี่ยก็จำไว้เลยเส้นขอบซุ้มเนี่ยของปลอมเนี่ยพยายามทำให้เหมือนนะครับเส้นขอบซุ้มเนี่ยนะครับ แต่รายละเอียดข้างในผมลองไปแกะพิมพ์แล้วคือมาจากคนละพิมพ์นะครับเหมือนกับเขาทำใหม่ขึ้นมานะ แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกับพิมพ์ของ เนื้อทองแดงนะครับพิมพ์ชาวบ้านเนี่ยนะฮะ ที่จะมีติ่งอะไรตรงนี้นะฮะ แต่ตรงนี้เราก็ต้อง เข้าใจก่อนเนาะว่าไอ้ตำหนินั้นอ่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นที่หลังจากการพิมพ์องค์แรกๆเนี่ยนะฮะก็ได้นะครับพวกขี้กากบล็อกอะไรอย่างเงี้ย นะครับจำเอาไว้นะครับมันจะประมาณนี้นะครับ คือ เนื้อพวกเนื้อทองแดงเนี่ยเขาก็เล่นกัน 2-3 ล้านแล้วนะฮะองค์เนี้ย ก็ มันอยู่ที่ผมจะตั้งราคาแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย มันหาไม่ได้แล้วของแท้นะฮะเนี่ยที่ผมหาที่ตามออนไลน์นะครับ หรือร้านค้า ทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาจะมีออนไลน์เนี่ยก็ ยังหาไม่เจอนะครับ เนื้อทองคำฝาบาทเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านหนึ่งที่ผมฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมนะครับก็ร้านนาสมชายนะครับ เขาก็จัดหามาให้ผมนะครับให้เหมือนกับลูกชายเขานะครับ มันก็ให้แบบให้เดินต่อเขาไปนะครับ ก็จำตัวรอเรือไว้อีกนะครับเนี่ยรอเรือจะไม่เหมือนกับ ของปลอมนะครับ นอกจาก ไอ้ข้างหลังจะมี2บล็อกนะฮะ เพราะว่าไอ้แบบที่ผมไปดูอ่ะไปไล่แกะคือเราก็ตีกล้องไม่ได้ไงพอเราซูมเนี่ยภาพมันก็แตกนะครับก็มองไม่เห็นนะครับ เราก็จำเอาไว้นะครับเนี่ย พยายามดูเงาสะท้อนนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ ก็เหมือนกับว่าเนี่ยก็มี แดงๆผสมนิดนึง แต่แป๊บนึงนะครับ แต่ตาเปล่าผมเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่ามันอาจจะ มีปฏิกิริยากับแสง อิเล็กตรอนของแสงแฟลชเนี่ยนะฮะ ไอ้ทองแดงเนี่ยนะฮะมันก็เลยขึ้นมาหน่อยๆนะฮะที่ผมสันนิษฐานนะ อาจจะมีผสมทองแดงด้วยนิดหน่อยนะครับในเนื้อแต่ส่วนมากจะเป็นทองคำนะครับ คือทองเหลืองมันก็ทองคำโบราณแหละฮะทองคำของคนสมัยโบราณแหละนะฮะ เนี่ยก็จะแข็งแล้วก็หนักขึ้นนะครับพระไปเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องคงกระพันนะครับเนี่ยเด็กฝั่งธนเนี่ย พอจะ รู้กันนะครับเนี่ยดังมากนะครับ นี่ผมก็ตั้ง สัก10 ล้านนะฮะเนี่ยองค์เนี่ยประมาณ10 ล้านนะฮะ ก็ตั้ง แฟนเพจสัก3 ล้านแล้วกันนะครับเผื่อไปต่อได้ เอาสัก1.5 ล้านก็ได้อะ เผื่อเขาไม่เข้าใจนะฮะ ก็ยังไปราคาธรรมดาได้เนาะ แต่มูลค่าจริงๆอ่ะมันก็10 ล้านนะครับ แล้วก็ดูรูห่วงนะครับจำรูห่วงเอาไว้เลย รูห่วงเนี้ยก็จะไม่เหมือนกับของปลอมนะฮะเนี่ย ของที่พวกเซียนเขาถือกันเนี่ยส่วนมาก เผื่อเอาไปขายเซียนเนี่ยแม่งไปเช็คไม่เหมือนของมันเนี่ยของเขาที่ของปลอมเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ซื้อเราบอกของเราของปลอมอีกนะฮะแต่เนี่ยไม่ปลอมแน่นอนนะฮะ ก็แล้วดูรอยหนังช้างนะครับเนี่ย คือต้องเก่านะถึงจะเป็นรอยแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะคือเราดูโดยรวมนะครับเนี่ยอายุของมัน จะประมาณเนี้ยเหมือนเราส่องเนี่ย พระเงินนะฮะพิมพ์นิยมเลยนะหรือพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะประมาณนี้นะ เหมือนกันเลยนะฮะเนี่ยอายุพอๆกันนะฮะ แล้วเนื้อก็คล้ายๆกันนะฮะ ก็มีเงินมีทอง อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมงคลนะอะไรเงี้ยที่เขาผสมกันไปนะครับในเนื้อฝาบาทเนี่ย ก็ว่าประมาณว่าเนี่ยฝาบาทของ พระปลายเนี่ยมันเป็นทองคำนะเว้ย ชาวบ้านเขา ถวายให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่อง ดูเนื้อหากันไปนะครับ ก่อนจะจากลาไปนะครับ ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่เนี่ยผม เพิ่งจะได้มานะครับ วันนี้เมื่อวานนะฮะ ก็มาทำคลิปกัน มา ให้ศึกษากันนะครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องอีกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะมองเห็นชัดกว่าตาเปล่าที่ซูมกล้องนะครับ ให้เห็น เหมือนกับกล้องจุลทรรศน์ เลยนะฮะเนี่ย คล้ายๆ จำรอเรือไว้นะครับเนี่ย จะไม่เหมือนกับ ทั่วไปนะครับ ที่เขาเล่นหากันอยู่นะ อันนี้ก็ของแท้นะคือประมาณว่าฝาบาทเนี่ย มันก็มีไม่เยอะหรอกนะครับ <laughs> บางๆเนี่ยนะฮะก็คือทำได้ไม่กี่องค์หรอกอาจจะหลักสิบองค์ด้วยซ้ำนะครับ เพราะในตำราก็ไม่ได้บอกว่าเนี่ยสร้างมากี่องค์นะฮะแต่ก็บอกว่าสร้างมา แต่เหมือนว่าประมาณว่ามันไม่พอชาวบ้านต้องการนะชาวบ้านเขาวอนเนี่ยเขาเลยต้องสร้างเป็นพิมพ์ของชาวบ้านขึ้นมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่เนื้อทองแดงเนี่ยที่ผมดูอ่ะ มันก็จะมีเหมือนกับทองเหลืองด้วยเหมือนมีทองคำผสมด้วยนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นทองแดงนะ จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางทีไอ้ทองเหลืองอ่ะที่มันเหลือ นะฮะอาจจะเป็นฉนวนที่ เหลือจาก การสร้างนี่เนื้อฝาบาทนี้ก็ได้นะครับเอาไปผสมด้วยอะไรเงี้ยคือไม่พอเหลือน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ แล้วก็มาติดตามดูแล้วกันนะครับว่าเนี่ยรายการเซียนพระของเรา จะมีพระอะไรมานำเสนออีกนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ